มาขึ้นเฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 ฟาดปากคอได้ปะเนี่ย
นะคะท่าตามใจหนู ท่าตามใจหนูอ้าวโยโย่นั่งนั่งยก สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่4แล้วที่เราจะ ฝึกน้องจอจอ นะคะ โพสท่าสวยๆนะคะ เป็นวันที่4แล้ว ยกสองขาหน้านะคะ เป็นท่าพื้นฐานนะคะของการ ของช้างแสดงนะคะ ฝึกโดยอะไรพ่อ
เดี๋ยวนะ
ข้าวโพดนะคะข้าวโพด เร็ว
มากล้องไหนกล้องอยู่ไหน
ไหนกล้องอยู่ไหนหันมานี่ หันมานี่หันมานี่
สวยเลย
หันมาหากล้องแม่หน่อย จ้าช่วย
สวยเลย
เสียง
จ้า เสียง
โอ้โหย โอ้ย
เสียง
เป็นวันที่4แล้วนะที่หนู เข้าเรียน กับพ่อที่บ้าน มาดูความคืบหน้าของวันที่4ว่าจะ ยกได้หรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกันกับทุกคน แฮ่อย่าไปฝึกเจ้าของ
อาบน้ำก่อนไหม
ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน ฝนตกนะคะนี่เพิ่งหยุด อาจจะแฉะนิดนึงนะ เพราะว่าฝนตกนะคะทุกคน อะไรพี่หลง พี่หลงเป็นอะไร <laughs> โอ้ นู่นคนสวยของเราอาบน้ำแล้วค่ะ
ขึ้นสองขึ้น ตกขึ้น เลยขึ้น เอา เอาเสียแบบพี่ดาวมึงเอา เอา เอาไปไป ถ่ายยาวๆจริงๆข้างๆ ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะตามภาษาของเด็กยังไม่หย่านมนะคะ
ไม่มึน ต้องน้ำหนักเอา
เพราะว่าเด็กของเรายังไม่ได้หย่านมเด้อ
ยังกินนมแม่อยู่ เอาขึ้นนี่นะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างตามภาษาของเด็กนะคะ
จับมุมกล้องขึ้นเดี๋ยวขึ้น
พูดน่ะพูดน่ะโอ๊ย
เอา เอา
น้อยขึ้นน้อยลงน้อยขึ้นน้อยลงอยู่ โอ้ยจะถูพุง มันจะถูพุง ส่วนพี่ดาวของเรานะคะนู่นค่ะ ยืนให้กำลังใจน้องสาวอยู่ตรงนู้นนะคะเพราะว่ามาอยู่รวมกันไม่ได้นะคะเมื่อเช้าฝนตกนะคะ ยังไม่ได้เจ็บขยะพื้นที่อาจจะแฉะนิดนึงนะคะ ก็เลยย้ายพี่ดาวไปอยู่ตรงนู้น ให้กำลังใจจอๆเหมือนเดิมค่ะพี่ดาวของเรา
ขึ้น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 ฮึบฮึบ ขึ้นยกขึ้น
พี่ดาวคือไอดอลของหนูนะพ่อ
ขึ้นเหมือนพี่ดาวเลยขึ้นเหมือนพี่ดาวเลย เอ้า
เออ
ไปจับมุมน่ารักน่ารักข้างหน้านะขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาขึ้นมาขึ้นอื่นขึ้นมาขึ้นอื่นขึ้นมาเลยไหม
นั่น
มาเลยไหม
แม่กับยางบ่ท่านหนูกับลงค่ะ
เอาขึ้นมาอันนี้ กันมองดู
ให้ถูไปได้อยู่เมื่อกี้ โอ้โอ้
ตาเป็นมุมน่ารักก่อน
เออ
ถึงใช้ยางพอนะ
โอ้ยเนาะเบิงเบิงวิธีซุปตาอาบน้ำเบิง โอ้ย โอ้
เมื่อไว้ตาขึ้นว่าทุบมี
อันนี้ซุปบกมีน้ำคือพี่ดาวบ่นี่
ไป
หนูคือซุปบกมีน้ำคือพี่ดาวบ่ โอ้
เดี๋ยวสู้อาบน้ำมันต้องเอาเลย ไป เฮ้ยไปขึ้น
วิถีชุบบกมีน้ำค่ะ
ไป ขึ้นไหมเดี๋ยว FC มันก็ถอย
ขึ้นต่อมาให้ FC ดูหน่อยเร็วไหนจะขึ้นไปทางไหนแม่ละมุนตามหนูไม่ทันเลย
เอาขึ้นมาเอาอันนี้ขึ้นมาสูง ขึ้นมาสูงสูงเอาเนี่ยสูง
โอ้ ไปไปไป
กินน้ำมั้งขึ้น มาเนี่ยเอาขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นมามาขึ้นเลยมา
ขึ้นดอก ฉันเจ้าว่าขึ้นยังดูแต่พ่อฉันเจ้าว่า
เอาขึ้น ขึ้นนะ
ไปไป
จะลงไปจับกบเลย
ไม่ต้องไปจับพ่อจับออกแล้ว
ตึกไปเยอะ มา จับมุมไหนมันจะได้สว่างตรงไหนสว่างดี
นี่ก็สว่าง
เอาขึ้น ขึ้นขึ้น
อันนี้เป็นวันที่4ของหนูแล้วนะคะแม่ๆค่ะ
ขึ้น มึนบ่ขึ้น ยกขึ้น
อย่าลืมกำลังใจวันเกิดหนูนะ
เอา
อย่าลืมรางวัลหนูนะ
เอา
อร่อยไหมลูกข้าวโพด ข้าวโพดแม่ตุ้มนะน่ะอร่อยไหมลูก แม่ตุ่มแม่ตุ่มแม่ตุ่มกาญจนา
บน ขึ้นยก ขึ้นขึ้นสูงยก เตะ
โอ้โห นี่สร้างหนูยกดูเป็นบ่พ่อ
เดิน
นี่เป็นไหนล่ะนี่
บนสูงขึ้น ขึ้น ยกขึ้น มาขึ้น ยก
เอาไหมเอาไหมไม่โอ้
มา
เก่งเถอะวะเก่งเถอะวะเดี๋ยวพักขาจังหน่อยก่อน พักขาจังหน่อยก่อน
เอา
อารมณ์ตามใจฉันแม่หมุนกล่องประทันเลย
เอา ยกสูง สูงมาสูงยก
วันที่4 ครับ นี่ โอ้กองเชียร์คือเสียงดังเถอะวะ
เอา
กองเชียร์คนเดียวซ้ำเชียร์10 คนเลยวะ
เอา เอา
มาทางนี้ลูกมาสว่างสว่างนะ
หาไปทางเลี้ยวหาตะเมียแต่หาตัวซอย
หาตัวช่วยแม่ช่วยหนูด้วย
เอา
พ่อให้หนูยกบ่อยแล้วนะ ช่วยหนูด้วย
เอา มาเนี่ย เที่ยว
กินมาลูก
เที่ยวไป เที่ยวมาจะไปหาแต่เดี๋ยว
จะไปหาแม่ จะไปหาแม่อากินลูกกิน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 
สูงโอ้สูงขึ้น ยกสูง
หนูทำงานยังไม่สำเร็จหนูยังไม่กล้ากิน
เอาไปหาแม่กันเลยเอา
อยากกินนมหรือเปล่า นักเรียนน่ะนักเรียนมาท่านยานมกับประมาณนี้แหละค่ะ สงสัยอยากเข้าเต้าค่ะนี่ เอาไม่เข้าเหรอหนูไม่เข้าเต้าเหรอหนูจะไปไหน
เอาไปถึงกับหรือมั้ง
โอ้เอาไปเข้าเต้าก่อนเร็ว เข้าเต้าก่อนเร็วนักเรียนเร็ว
หายแป้งกับหมุนให้ลูกเขาเต้านักเรียน
เอาแต่สิมุนยังแต่ข้างนั่นแท้ข้างพี่ลูกสิกินข้างพี่
เอา ไปนะ
เข้าเต้าบ่ลูก
มา
เข้าเต้าแม่แป้งไป
มาเอา มาเอา เอา
นักเรียนของเราก็จะประมาณนี้นะ <laughs>
นุ่มอะไรดิ
หนูจะกินไหมล่ะ
ไม่ต้องงงไปมา
โอ้
บอกแค่เดี๋ยวจะข้ามวะ
มาโอ้ โอ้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 เก่งแล้วเก่งเก่งสันหนูเก่งหนูเก่งหนูเก่งมาโอ้
ไอ้ ทีนึงไอ้ทีนึงยกอีกทีนึงไปกับเต้นให้มึง
หนูเก่งลูกหนูเก่งหนูเก่ง
มาบุญเฮ้ย มา
หนูเก่งหนูเก่ง
ฮึบ ยกขึ้น ยก ฮึบ ยกสูง
อย่างงามเลยปาดสี่มือได้ซ้ำนี่สุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดองเลย
นั่งมึงนั่งนั่งลง
ไหนนั่งแอปเปิลเป็นยัง
เดี๋ยว นั่งที่เดียว
นั่งแล้วนะคะนั่งแล้ว
เอา
ไหนทำยังไงเขาแอปเปิลยังไงลูก
เอา
ไหนเขาแอปเปิลยังไง
เอา
แอปเปิลก่อน
เอา สูง ครับเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่นอนแบบนั้น
ครับเสียงเอาขึ้นมา
ไหนแอปเปิลลุกขึ้น
อันนี้ขึ้นมาขึ้นมา
ลุกขึ้นว่ะ
เอาขึ้นมา มาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นว่ะ
อันนี้ เอาลุกขึ้นมา ขึ้นมานี่ อันนี้
ลุกขึ้นว่ะไหนเขาลุกขึ้นยังไงแอปเปิล
เอาลุกขึ้น นั่นลุกขึ้น
ไม่ใช่
ครับ ทำไมมันน้อง
เอาไหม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 
แล้วก็เก็บ
อ่ะนั่งลง
ครับ
แอบแบลไม่ต้องให้นอนเดี๋ยว
มา เนี่ย
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไป
อันนี้ สูง
อ่ะลุกขึ้น
ประตันการตั้งประตันพับขาประตันเป็น หาต่ออันนี้ action action เสียง เอาขั้นเหมือนกันนะลูกขั้นมันเก็บขั้นเอาขั้น ขั้นขั้นมา ขั้นขั้นขั้นมาขั้นมา ขั้นมา ขั้นมา ขั้นเก่งมามาขั้นมา
เจนเจ้าบอกว่ากฎเกณฑ์ของการแสดงทำไมมันเยอะจังพ่อพาหนูไป
ขั้นมา
entertain กับพี่ดาวก็พอแล้วไม่ต้องพาหนูเข้าไปแสดงแล้ว
เสียง
<laughs> ทำยังไงได้ลูกมันเป็นกฎเกณฑ์ของเขา
มา ลุกขึ้น
ถ้างั้นหนูก็ไม่ได้กินเงินเดือนหนูก็เป็นช้างตกงานอยู่แบบนี้หนูต้องฝึกนะลูกตั้งใจตั้งใจลูกเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวหนูก็เก่ง
เฮ้ย ยกตัวอีกรอบนึงนะครับเต้นแดนนึงนะ
อ๋อจะยกอีกครั้งหนึ่งเหรอ
จับมุมนู้นมันจะได้สวยๆภาพสวยๆมาขึ้น
เดี๋ยวจับ
ยกขึ้น สูง เฮ้เฮ้ ยกขึ้น ยกสูง
ว้าว
เอาไหมเอาไหม
หนูไม่ต้องเอาขาออกจากกันแหม หนูเอาขาออกจากกันเหมือนคนจับจักรยานเอ้ยถีบจักรยานเลย เหมือนคนปั่นจักรยานเลย ไม่ต้องเอาขาฉีกขาออกจากกันแหมลูก
หมุนเฮ้ มาเฮ้
เก่งเก่งเก่งแค่นี้ก็เก่งแล้ว
บนสูงเบาเบา
โอ้จะนั่งแอบเบลเหมือนพี่ดาวโอ้
action แล้ว
action โอ้ action ไม่ต้องสอนหนูหนูทำเอง
เอาขึ้นไหม
หนูทำเองพ่อหนูทำเอง
บน มา ตานี่เบาขึ้น
โอ
ยกขึ้น
้
ขึ้น
เอ๊แค่นี้ก็งามแล้วพ่อเมื่อยขาแล้ว
เต้นเต้นมึง
อย่าไปเปิดเพลงให้เต้นดีกว่า
โทรศัพท์
โอ้ ไปแล้วลูกก้อย
เอามาเต้นเต้น เอาเต้นเต้น โอ้เดี๋ยวอย่ารวน อย่ารวนลูกอย่ารวน
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
เอาเดี๋ยว เอาเต้นเต้นเต้นมา พี่ดาวกับพี่ดาวฮะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเด็กยังไม่หย่านมนะคะ ฝึกไปด้วยมัมมัมนมแม่แป้งไปด้วย เฮ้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 เจอเจอเฮ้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  ถ้าเต้นตามใจฉันนะนี่
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเชอะเฮ้ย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 
เฮ้ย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 มันฟาดปากคอได้ป่ะเนี่ย
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังมือกับขานะโดนพ่อนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีสลบเลยนะ
ท่าใหม่แล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เอาเต้นนี่
เต้นลูกเต้นเต้นเต้นไม่ให้ยกไม่ให้ยกแล้วเต้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไหนดูช่วงเอวเขานะคะเอวเขาใส่แบบไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
อ่ะอ่ะซ้ายลูกซ้ายเออเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ
โอ้บิดซ้ายบิดขวาดูเอว
เอาดิ
เอวหนูก็มีนะแม่เอวหนูก็มีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่เอาไปดิ เฮ้ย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 เอาเต้นหนังนี่เอาดิ
ที่เฮ็ดอย่างนั้น
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ เออเออเออทำเองนะคะท่าตามใจหนูเออท่าตามใจหนูโอ้ยโยโย่นั่งนั่งยกก็ได้
เอาพอ
มีแบบนี้ด้วยเด้อนั่งยกของขาก็ได้ โอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะหนู มันเหมือนอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเราเช็คกันใหม่นะ FC
<laughs> แต่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกัน
4 วันนะครับ 24เลยนะครับ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้หนู ยายหนูจันจันโอ้ยยายหนูจันเจ้าหรือพระจันทร์ของเราด้วยนะคะ
เพิ่ง4วันนะครับห้องเรียนจ้าสวย
4 วันในการฝึกนะคะพัฒนาได้เร็วมาก
สวยดูมือกล้องหน่อย
กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีจ้า
เดินสูง สูง เดี๋ยวตบท้ายหน่อยขึ้น มา เอาขึ้นยกขึ้นบน สูงบนสูงขึ้นเอาขึ้น ยกขึ้น ยกตบท้ายหน่อยฮึบ ฮึบขึ้นยก ฮึบ
เย้ บ๊ายบาย